คุณเป็นเหมือนกันไหมครับ ตื่นขึ้นมาเราต้องเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
เมืองที่มีมลพิษ
กรุงเทพนี่อยู่อันดับเจ็ด
ทุกๆปีเราต้องมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
โอ้โห น้ำท่วมครับ น้ำขังรอการระบาย
สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจ
ตอนนี้คนกรุงเทพกำลังหาทางกลับบ้านกันอยู่
และยังมีปัญหายาเสพติด
บางคดีตำรวจเกี่ยวข้อง โอ้โห มีอาการหลอน
ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชัน
มีการต่ออายุผิดปกติ
มันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ต้องนำไปสู่การตรวจสอบ
ปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าหน่วยรัฐไหนจะมาช่วยเรา
พรรคประชาธิปัตย์จึงจัดทำนโยบายสร้างเงิน สร้างคน สร้างชาติ
พวกเรามาร่วมมือร่วมใจกันปราบปรามยาเสพติดและปราบทุจริตเพื่อสร้างชาติผมเคยได้รับรางวัลปราบปรามยาเสพติดสามครั้งจากสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นจากสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับรางวัลปราบปรามดีเด่นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจนครบาลผมจะเอาเกียรติประวัติเป็นเครื่องการันตีในการปราบปรามยาเสพติดและทุจริตที่เป็นวิกฤตชาติ
นโยบายพรรคประชาธิปัตย์ Delta Work Thailand ในการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำทะเลหนุนแบบเบ็ดเสร็จฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า วิกฤตจริงตายจริงประกาศสงครามกับฝุ่นพิษผลักดันกฎหมายอากาศสะอาดขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทยพรรคประชาธิปัตย์เรามุ่งมั่นสร้างคนให้เด็กไทยเติบโตได้เต็มศักยภาพได้ดื่มนมฟรี สามร้อยหกสิบห้า วันปรับปรุงหลักสูตรตั้งแต่อนุบาลจนถึงเรียนปริญญาตรีฟรีไม่มีค่าหน่วยกิตและเราพร้อมดูแลสุขภาพของคนไทยทุกเพศทุกวัยตรวจสุขภาพฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
เราจะสร้างเงินด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการผ่านกองทุนไอเดีย หนึ่งหมื่น ล้านเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ให้กลายเป็นเงินเป็นธุรกิจเสริมความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจฐานรากผ่านนโยบายธนาคารชุมชนหมู่บ้านที่ละ สอง ล้านบาทสร้างแต้มต่อให้ เอส เอ็ม อี ไทยผ่านกองทุน เอส เอ็ม อี สามแสนล้านเพื่อให้ เอส เอ็ม อี ไทยสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้อย่างเท่าเทียมเข้าถึงแหล่งเรียนรู้และสร้างโอกาสทางธุรกิจด้วยนโยบายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หนึ่ง ล้านจุดทั่วประเทศเราจะสร้างโอกาสที่ทุกคนเท่ากัน เราจะสร้างเงิน
สร้างคน
สร้างชาติ
เพื่อเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครของเราให้เป็นเมืองที่น่าอาศัยตลอดไปครับ